สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็รีวิว อะไรที่คนอื่นเขาไม่รีวิวนะครับนะฮะเดี๋ยวจะคนหาว่าผม รีวิวแต่ร้านเซเว่นนี่บิ๊กซี มินินะครับ แล้วก็อันนี้ S&P quickmeal นะครับก็บอก Simply Delicious ก็ อร่อยจริงๆนะฮะ บัวลอยเผือก Taro Pearl โอ้โห in coconut cream Pearl เนี่ยแปลว่าไข่มุกนะครับ ก็เหมือนกับเป็นก้อนเล็กๆอะไรเงี้ยนะฮะ ก้อนเผือกไข่มุกนะฮะใน ครีม coconut ก็ในครีมกะทินั่นเองนะฮะ ก็บอกว่าไม่เติมวัตถุกันเสียนะฮะ แล้วก็แช่แข็ง microwavable นะครับไมโครเวฟได้ นะฮะน้ำหนัก สุทธิเท่าไหร่ 160 กรัมครับ 1.6 ขีดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาชิมกัน ตอนนี้ผมได้ช้อนมาแล้วนะครับ ราคา 25 บาทนะครับ ก็เป็นบัวลอย ใครอยากกินบัวลอยกลางดึก โอ้โห ผมทำรั่วนะครับ เพราะว่าน้องเขาต้องเจาะไว้ตอนเวฟ นะต้องระวังด้วยครับเวลาแกะนี่ก็เป็นดูครีมข้นๆนะนี่ มีตา S&P นะครับ Quick Meal นะฮะ ถ้วยก็เป็นแบนๆนะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนี่กำลังร้อนเลยนะครับ ผมกำลังนึกอยู่ว่า ผมจะจับด้วยวิธีไหนดี เอาครับมา นี่ครับเผือกเยอะเลย อ๋อแต่มีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือมันติดอยู่เป็นแผงเงี้ย แต่ไม่แน่อาจจะอร่อยขึ้นนะ <laughs> ลองดูครับ อร่อยครับ ครีมหวานมันเข้มข้น แล้วก็ เนื้อบัวลอยก็นุ่มเลย25 บาทก็ ราคาแพงกว่าที่เขาขายตามข้างทาง เล็กน้อยครับ อร่อยนะ อร่อย หวานนิดนึงแต่อร่อย มันแล้วก็รสเผือกเข้มข้น ก็สำหรับคนที่ อยากกินอะไรนะครับ อย่างเนี้ยอยู่ที่ปั๊ม ฝนตกครับ อยากกินบัวลอย วันนี้ก็ เป็นโอกาสนะครับ ผมรู้สึกเซเว่นไม่มีนะ ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นร้านบิ๊กซี มินิในปั๊มนะครับ มีของ S&P นะฮะ S&P นอกจากทำร้านแล้วก็ยังทำพวกนี้ด้วยนะ แต่จุดอ่อนมันอยู่นิดเดียว อร่อยครับนี่ผมก็อร่อย คือมันติดเป็นแผงไปนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นก้อน นะครับ ถ้ากระจายกระจายมาร่วนๆมาเนี่ย จะเข้ากับ น้ำกะทิมากเลย ก็รีวิวมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้บัวลอยเผือก สำเร็จรูปของ S&P ครับ